ภรรยาโดนผีนางรำเข้าสิงและได้ปีนขึ้นไปบนระเบียงชั้นเจ็ดก่อนที่สุดท้ายเขาต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึงเย็นวันนั้นคุณสุขับรถกลับจากต่างจังหวัดกับภรรยาซึ่งพอขับมาถึงแถวๆบางบอนแกก็ดันปวดฉี่ก็เลยตัดสินใจจอดรถข้างทางโดยเมื่อก่อนแถวๆตรงนั้นจะเป็นป่ารกร้างที่มีศาลเก่าๆถูกทิ้งระเกะระกะอยู่เต็มไปหมดคุณสุค่อยๆเดินหลบแหวกไปอีกทางยกมือไหว้ขอขมาลวกๆแล้วรีบทำธุระจังหวะนั้นคุณสุก็รู้สึกเหมือนเหยียบอะไรสักอย่างพอฉี่เสร็จจึงก้มหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นตุ๊กตานางรำปูนปั้นที่มักวางไว้ตามศาลซึ่งตอนนั้นแกก็ไม่ได้คิดอะไรเห็นว่าเป็นศาลร้างก็เลยโยนไว้ที่เดิมแล้วขับรถกลับบ้านตามปกติตกดึกคืนนั้นภรรยาก็หลับไปแต่ทว่าคุณสุกลับนอนไม่หลับก็เลยนั่งอ่านหนังสือเงียบๆและทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยลอยมาตามลมพร้อมกับหางตาที่เหลือบไปเห็นเหมือนเงาคนยืนอยู่หน้าประตูคุณสุตัดสินใจเงยหน้าช้าๆพยายามปรับโฟกัสสายตาและภาพตรงหน้าทำเอาเขาแทบช็อกผู้หญิงใส่ชุดนางรำผิวขาวซีดจนม่วง
เป็นเลือดปูดปนเต็มหน้า
ดวงตาเบิกโพลงกำลังยืนร่ายรำด้วยท่ารำที่อ่อนช้อยแต่ทว่าสายตาที่เธอมองมาดูโกรธแค้นราวกับจะกินเลือดกินเนื้อให้ได้ยังไงอย่างนั้นคุณสุไม่รอช้ารีบคลุมโปงตัวสั่นพับๆต้องทนนอนฟังเสียงดนตรีไทยหลอนๆยันเช้าวันถัดมาคุณสุและภรรยาต้องรีบเดินทางกลับไปอยุธยาเพื่อทำงานจึงเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ชั้นเจ็ดพอตกดึกประมาณสามทุ่มภรรยาของคุณสุก็เข้านอนส่วนคุณสุก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆโดยระหว่างที่คุณสุอ่านหนังสืออยู่นั้นจู่ๆภรรยาก็ลุกพรวดขึ้นมาคอพับลงและเริ่มร่ายรำท่าเดียวกันกับนางรำเมื่อคืนเป๊ะยังไม่ทันไรภรรยาคุณสุวิ่งไปทางระเบียงแล้วปีนขึ้นไปทำท่าจะทิ้งตัวดิ่งลงไปด้านล่างคุณสุรีบพุ่งไปคว้าตัวไว้แต่พยายามอุ้มเท่าไหร่ก็อุ้มไม่ขึ้นตัวหนักเหมือนคนที่หนักเป็นร้อยกิโลคุณสุจะทำยังไงตอนนั้นฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้หน่อยสิคะคุณสุไม่รอช้าตัดสินใจทีภรรยาเต็มแรงจัดไปสองทีจนเธอกระเด็นกลับเข้ามาในห้องภรรยาถึงกับสะดุ้งตื่นแบบงงๆว่าตัวเองมันล้มฟุบอะไรตรงนี้ในคืนเดียวกันนั่นเองคุณสุก็ได้ฝันเห็นนางรำคนเดิมมาชี้หน้าด่าว่ามึงทำกูมึงเหยียบแขนกู คุณสุพยายามคิดจนมาคิดออกว่าไม่กี่วันก่อนตนได้ฉี่ริมทางและไปเผลอเหยียบตุ๊กตานางรำเข้าตอนเช้าคุณสุก็เลยเดินทางไปวัดใกล้บ้านเพื่อปรึกษากับพระที่วัดสุดท้ายคุณสุต้องกลับไปที่จุดเดิมเพื่อหาตุ๊กตานางรำและนำไปซ่อมพร้อมนำเครื่องเซ่นไหว้ตามที่พระท่านบอกไปขอขมา